ร้อยเหลี่ยมรักตอนที่สิบสาม ดูพี่อินกับคุณวิทย์สิคะ คู่นี้เขาน่ารักจังนะคะ คุณวิทย์ก็ดูท่าทางตามใจพี่อินดี พี่อินเขาเป็นคนเอาแต่ใจค่ะ ต้องมีคนยอมตลอดอย่างนี้ถึงจะเอาอยู่ กับคุณวิทย์นี่เห็นทีพี่อินคงจะชอบ เอื้อดาวมองตามสายตาของเขาพร้อมกับบอกขึ้น ชายหนุ่มไม่ตอบแต่หันมาประคองเอื้อดาวให้หัดเดิน โดยไม่พูดอะไรเพราะตอนนี้ความขุ่นใจของเขาแทรกซึมลึกจนไม่มีอารมณ์จะพูดกับเอื้อดาว ซึ่งเธอเองก็ยิ้มด้วยความพอใจที่มีหนทางที่จะทำให้สองคนนี้แตกกันได้ โดยที่เธอไม่ต้องออกแรงอะไรมาก เหนื่อยไหมเอื้อ พี่ว่าเริ่มจะค่ำแล้วเรากลับที่พักกันเถอะ เดี๋ยวคนอื่นรอ ตามใจพี่รู้สิคะ เอื้อยังไงก็ได้ เอื้อดาวบอกขึ้นพร้อมกับทำท่าจะทรุดล้มลง ทำเอาสรุตกใจรีบช้อนตัวเธอขึ้นมาอุ้มไว้ เอื้อดาวยิ้มอ่อนหวานส่งไปให้ พร้อมกับยกมือขึ้นมาโอบรอบคอของเขา จงใจเบียดชิดหน้าอกอวบอิ่มของตัวเองกับทรวงอกแข็งแกร่งนั้น สรุตนิ้วหน้าอย่างนึกไม่ถึงและตั้งใจจะวางร่างนั้นลงบนรถเข็นตามเดิม แต่ดูเหมือนคนถูกอุ้มจะยิ่งโอบรอบคอเขาแน่นขึ้น อย่าเพิ่งปล่อยได้ไหมคะ ขอเอื้อได้อยู่ใกล้ชิดพี่แบบนี้อีกสักหน่อยนะคะ ขอแค่นี้เอื้อก็สุขใจมากแล้ว หญิงสาวบอกขึ้นด้วยน้ำเสียงเศร้าๆจนเขาใจอ่อน ยอมอุ้มเธออยู่อย่างนั้น พอได้แล้วล่ะเอื้อ เดี๋ยวใครมาเห็นเข้าแล้วจะดูไม่ดี เขาบอกขึ้นเมื่อเอื้อดาวไม่มีทีท่าจะยอมลงไปนั่งบนรถเข็น เอื้อรักพี่ค่ะ ขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆพี่แบบนี้เอื้อก็พอใจแล้ว แต่ถ้าพี่รุธไม่สะดวกก็ปล่อยเอื้อลงเถอะค่ะ พี่อินเห็นแล้วจะไม่พอใจ ไม่ใช่อย่างนั้น พี่ไม่ได้กลัวว่าใครจะเข้าใจผิด แต่เอื้อเป็นผู้หญิง เอื้อจะดูไม่ดีไปเถอะ ชายหนุ่มว่าพร้อมกับเข็นรถเข็นไปตามหาดทราย โดยมีสายตาของวิสาขา อดีตคนรักของเขาเขม้นมองอย่างไม่แน่ใจ เธอถอนแว่นตากันแดดออก ก่อนจะลุกเดินตามออกไป พร้อมกวักมือเรียกด้วยกริยาร่าเริงสดใส รุธ รุธคะ ชายหนุ่มชะงักเท้าหันขวับมามอง วิ คุณจริงๆด้วยอ่ะ วิคิดถึงคุณจัง ตั้งแต่ไปเยี่ยมวิคราวก่อน คุณก็ไม่ไปหาวิอีกเลย หญิงสาวว่าแล้วโผล่เข้ากอดรัด หอมแก้มเขาซ้ายขวาอย่างสนิทสนม จนเอื้อดาวตาค้างอย่างตกใจ หัวใจวูบไหวแต่พยายามสะกดอารมณ์เอาไว้ ภายใต้สีหน้าเรียบเฉยอ่อนหวานดังเดิม ผมยุ่งๆน่ะ ยุ่งอะไรกันคะ แอบพาสาวมาเที่ยวอยู่นี่เอง น้อยใจจัง วิสาขาบอกขึ้นอย่างเหงางอน ชายหนุ่มหัวเราะขบขันและรีบเอ่ยแก้ น้องสาวผมน่ะไม่ใช่ผู้หญิงที่ไหนหรอก น้องเอื้อนี่เพื่อนของพี่ พี่วิสาขา ชายหนุ่มแนะนำ เอื้อดาว กระพุ่มมือไหว้อย่างอ่อนน้อม วิสาขาจึงยิ้มให้อย่างเอ็นดู เรียกพี่ว่าพี่วีก็ได้นะจ๊ะพี่เป็นเพื่อนสนิทมากๆของพี่รุธไม่อยากจะรู้ว่ารุธมีน้องสาวอีกคนด้วยต้องนั่งรถเข็นด้วยล่ะคะ น่าสงสารจริง วิสาขามองเอื้อดาวอย่างสงสารแต่คำพูดตรงๆนั้นทำเอาคนน่าสงสารต้องนั่งคอแข็งเลยทีเดียว อีกไม่นานน้องเอื้อก็จะเดินได้แล้วตอนนี้กำลังเร่งหัดเดินอยู่ ชายหนุ่มรีบเอ่ยแก้ก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายและชวนให้อึดอัดใจมากไปกว่านี้ งั้นเหรอคะดีแล้วล่ะค่ะกำลังโตเป็นสาวอยู่ด้วยจะได้มีโอกาสได้เจอผู้ชายดีๆแล้วนี่มากันสองคนเหรอคะ หญิงสาวหันเหความสนใจจากเอื้อดาวมาทางชายหนุ่ม มากับเพื่อนๆหลายคนเจ้าวิทย์ไอ้รุธ เจ้าหมอแล้วก็ยังมีอีกหลายคนน่ะแล้วนี่วิมากับใครพักที่ไหนเหรอ พักที่โรงแรมค่ะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ แถวใกล้ๆนี่ก็เต็มหมดแล้ว วิสาขาถอนหายใจยาวเอื้อดาวเสยะยิ้มอย่างรู้ทัน งั้นมาพักบ้านผมก็ได้นี่ห้องของคุณยังไม่มีใครจองทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม จริงเหรอคะรุธคุณใจดีกับวิเสมอเลยวิเองก็คิดถึงบ้านหลังนั้นเหมือนกันผ่านมาตั้งสองปีแล้วไม่น่าเชื่อเลยว่าคุณยังเก็บของทุกอย่างของวิไว้ วิสาขาน้ำตารื้นด้วยความซึ้งใจและโผล่เข้ากอดเขาแน่นกว่าเดิม ชายหนุ่มโอบตอบด้วยความรู้สึกอย่างเพื่อนเก่าที่เคยมีความรู้สึกดีๆกันเท่านั้นไม่มีความรู้สึกอื่นใดแอบแฝงเพราะภายในใจของเขาตอนนี้มอบให้อินชมพูจนหมดหัวใจ ทั้งสองยืนพูดคุยกันอยู่นานโดยลืมไปว่ายังมีเอื้อดาวนั่งฟังอยู่ด้วย เมื่อไปถึงบ้านพักอินชมพูชะงักมือ ที่กำลังตระเตรียมข้าวของสำหรับจัดปาร์ตี้คืนนี้อยู่เมื่อเห็นผู้หญิงแปลกหน้ารูปร่างดีสวยเซ็กซี่อย่างหาตัวจับยากและก็ดูคุ้นหน้าเดินมาเกาะแขนสรุตด้วยท่าทีสนิทสนมมาด้วยกัน เมื่อสามหนุ่มเพื่อนสนิทของสรุตเห็นก็โผล่เข้ากอดวิสาขาอย่างดีใจ โอ้โหวิไม่ได้เจอกันตั้งนานน่ะสวยขึ้นเป็นกองเลยเดี๋ยวนี้ดังใหญ่แล้วนะหนังสือเกือบทุกเล่มต้องมีรูปวิสาขาลงไม่อย่างนั้นแล้วก็ขายไม่ออก อนิรุธบอกขึ้นทำเอาวิสาขาหัวเราะร่วนแล้วหันมาหยิกแขนเขาเบาๆ ไม่ต้องมาทำปากหวานหรอกอย่าไม่หลงกลง่ายๆหรอก ก็ใครจะไปเหมือนสรุตของเธอล่ะที่ไม่ต้องออกแรงทำอะไรเธอก็หลงคารมเข้าจนถอนตัวไม่ขึ้น ห่างกันไปตั้งสองปียังกลับมาเจอกันอยู่ที่เดิมอนิรุธแซวขึ้นทำเอาวิสาขาหน้าแดง สรุตส่ายหน้าหันไปมองอินชมพูที่ยืนเฉยอยู่อย่างไม่สบายใจ อินนี่วิสาขาเพื่อนพี่วินี่น้องอินพี่สาวของเอื้อดาวแล้วก็นี่คุณนุชคุณนิด ชายหนุ่มแนะนำซึ่งอินชมพูก็ส่งยิ้มตอบไปให้แต่แค่แวบเดียวก็เบือนหน้าหนีหันไปให้ความสนใจกับการเตรียมอาหารต่อรู้สึกวาบลึกในอกเพราะเคยได้ยินเอกชัยพูดถึงวิสาขาบ่อยๆและบอกเธอว่าเป็นคนรักเก่าของสรุตซึ่งเขาถึงกับผิดนัดกับครอบครัวกระทันหันทันทีที่ได้ยินว่าวิสาขาไม่สบาย ให้พี่ช่วยนะสรุตตรงเข้ามาช่วยและพยายามชวนคุยตลอดเวลาแต่อินชมพูยังมีสีหน้าเรียบเฉยอยู่เช่นเดิม อินโกรธพี่หรือเปล่า อินจะไปโกรธพี่เรื่องอะไรล่ะคะ หญิงสาวย้อนถามมือยังคงสาละวนกับการทำงานคล้ายจะไม่สนใจแต่ได้ยินทุกคำพูดและเห็นทุกอิริยาบถของเขา ไม่รู้สิอินทำหน้าบึ้งบึ้งไม่พูดกับพี่เลยวิสาขาเขาเป็นเพื่อนของพี่นะ ชายหนุ่มบอกขึ้นลอยๆหญิงสาวลอบยิ้มอย่างพอใจที่ได้ยินอย่างนั้นสรุตเห็นเธอยิ้มก็ค่อยสบายใจขึ้น ไม่ได้ถามซะหน่อย ไม่รู้นี่เห็นไม่ค่อยพูดค่อยจาตั้งแต่ที่วิมา พี่ก็นึกว่าอินกำลังหึง เขาแหย่พร้อมกับจี้เอวเธออย่างหยอกเย้าทำให้หญิงสาวหลุดหัวเราะออกมา พี่ดีใจที่เห็นอิมยิ้มแล้ว ขี้โกงนี่รู้อยู่ว่าอินบ้าจี้ รู้ไหมว่าเวลาอินยิ้มอินหัวเราะอย่างนี้แล้วน่ารักแล้วก็สวยที่สุดเลย ให้น่ารักยังไงก็คงจะไปสู้คุณวีไม่ได้หรอกมั้งเขาเป็นนางแบบชื่อดังนี่ หญิงสาวอดประชดขึ้นมาไม่ได้ทั้งที่ได้พยายามอดกลั้นไว้แทบตาย ไหนว่าไม่หึงไงทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ชายหนุ่มหลีตามองเธอแล้วล้ออินชมพูอายจนหน้าแดง ไม่ได้หึง หึงแบบนี้แหละที่เขาเรียกว่าหึงยังจะปากแข็งอีก ชายหนุ่มยังคงกระเซ้าอินชมพูเงื้อมือแล้วไล่ตีเขาในขณะที่ชายหนุ่มวิ่งหนี ภาพที่ทั้งสองคนวิ่งไล่หยอกล้อกันอย่างสนิทสนมและมีความสุขนั้นตกอยู่ในสายตาของวิสาขากับเอื้อดาวตลอดเวลา พี่สรุตเขาถูกจับคู่ให้กับพี่สาวของเอื้อค่ะผู้ใหญ่เห็นชอบ เอื้อดาวบอกขึ้นลอยๆสายตายังคงจับจ้องคนทั้งสองอยู่ด้วยความไม่พอใจ ถูกจับคู่หมายถึงคลุมถุงชนน่ะเหรอคะน้องเอื้อโอ้ my god สมัยนี้ยังมีอีกเหรอ วิสาขาอุทานอย่างไม่อยากจะเชื่อเพราะคนอย่างสรุตถ้าไม่เต็มใจแล้วไม่มีใครจะมาบังคับกันได้ง่ายๆโดยเฉพาะเรื่องสำคัญอย่างเรื่องการแต่งงาน แต่เอื้อดูออกนะคะว่าพี่รุธไม่ได้รักพี่อินทุกอย่างที่พี่รุธแสดงออกแค่อยากเอาใจผู้ใหญ่เท่านั้น เอื้อว่าพี่รุธเขาเหมือนจะมีใครอยู่ในใจตลอดเวลาแน่ๆเลยค่ะพี่วิพอจะรู้ไหมคะ พี่เป็นเพื่อนสนิทของเขานี่ เอื้อดาวบอกทำเอาวิสาขาหน้าแดงรู้สึกปลาบปลื้มสุดๆที่ได้ยินอย่างนั้น ก็พอจะรู้นะคะว่าคนคนนั้นน่าจะเป็นใครสุรุตเขาเป็นคนจริงจังค่ะเวลารักใครก็รักจริงไม่ค่อยเปลี่ยนใจง่ายๆผู้หญิงคนนั้นโง่เองที่ปล่อยให้ผู้ชายดีๆอย่างเขาหลุดมือไป ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่า ถ้าผู้หญิงคนนั้นกลับมาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเขาเขาจะยังยินดีต้อนรับอยู่หรือเปล่า วิสาขายิ้มเศร้า ปลายตามองไปยังสรุตกับอินชมพูอย่างสะท้อนใจ เธอกับเขาคบกันมาห้าปี รักกันมาตั้งแต่อยู่อเมริกา แต่ตลอดเวลาที่คบกัน เธอรู้สึกเสมอว่าระหว่างเขากับเธอมีเงารางๆของใครซ่อนอยู่ เธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงได้รู้สึกอย่างนั้น แต่ภาพของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เขาหวงนักหนาทำให้เธอหึงและน้อยใจจนถึงขนาดทำให้ทะเลาะกันหลายครั้ง ทำให้ระหว่างนั้นมีผู้ชายคนอื่นเข้ามาแทรกกลาง เขาพร้อมที่จะรักและดูแลเธอมากกว่าสรุตทำให้เธอเลือกที่จะยุติความสัมพันธ์กับเขา แต่ความรักครั้งใหม่ของเธอก็ไปไม่รอด เธอซมซานกลับมารักษาแผลใจที่เมืองไทยและพยายามที่จะกลับมาสานสัมพันธ์กับสรุตแต่ดูเหมือนว่าเขาจะให้เธอได้แค่ความรักแบบเพื่อนเท่านั้น เธอรู้สึกเครียดและคิดถึงความรักครั้งเก่าที่เคยมาเที่ยวที่นี่กับเขา จึงได้ขับรถมาคนเดียวโดยไม่คิดมาก่อนเลยว่าจะได้เจอเขาโดยบังเอิญ ดูท่าทางเขาจะแคร์เด็กผู้หญิงที่ชื่ออินชมพูนั่นเหลือเกิน และเธอก็รู้สึกคลับคล้ายคลับคลาว่าเด็กกระโปโลในรูปนั้นจะเป็นคนเดียวกับอินชมพู ถ้าหากเป็นแบบนั้นแล้วก็เธอคงจะแพ้อินชมพูตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น แล้วพี่สาวของเอื้อคิดยังไงกับสรุตล่ะจ๊ะ แล้วน้องอินเขามีแฟนหรือยัง โอ๊ยพี่อินน่ะเหรอคะเขาไม่ชอบผู้ชายหรอกค่ะ ถ้าเป็นพี่วีก็ว่าไปอย่าง เอื้อดาวบอกแล้วหัวเราะคล้ายขบขันเต็มประดา แต่นั่นมันก่อนที่เขาจะเจอพี่รุธนะคะ พี่รุธทั้งหล่อทั้งแสนดีแบบนี้ อาจจะเปลี่ยนใจพี่อินก็ได้ คนอย่างพี่อินลองว่าอยากได้อะไร ต่อให้พี่รุธยังรักคนอื่นเขาก็จะเอา เอื้อดาวกล่าวทิ้งท้ายได้อย่างเจ็บแสบ ก่อนจะพารถเข็นของตัวเองออกไป ปล่อยให้วิสาขายืนนิ่งอย่างครุ่นคิด เช้าตรู่ของอีกวันหนึ่ง อินชมพูตื่นแต่เช้าเป็นพิเศษ เพื่อที่จะได้ไปดูพระอาทิตย์ขึ้น โดยมีนันทนิตอาสาไปเป็นเพื่อน เพราะสรุตนั้นถูกวิสาขากับเอื้อดาวเกาะแจจนปลีกตัวไปไหนไม่ได้ ส่วนวรวิทย์นั้นแทบอยากจะเขกหัวตัวเองแรงๆที่ดื่มหนักไปหน่อยกับปาร์ตี้เมื่อคืน จนทำให้ตื่นสาย เลยพลาดโอกาสที่จะทำคะแนน สบายใจจังฮะพี่นิด อินไม่ได้ทำอะไรแบบนี้มาตั้งนานแล้ว พี่ก็เหมือนกัน จะว่าไปเราก็ไม่ได้ว่ายน้ำแข่งกันตั้งนานแล้วนะ เอาสิฮะ อินเองก็ยังไม่อยากกลับที่พัก ก็เดินลุยน้ำนำหน้าไปก่อน พร้อมกับตีน้ำแรงๆแทนการระบายอารมณ์หงุดหงิด ที่สรุตถูกวิสาขาดึงตัวไว้ นันทนิตมองอาการนั้นของเธออย่างรู้ทัน แต่เขาก็ยังไม่อยากยอมแพ้เสียทีเดียว ถึงยังไงเขากับอินชมพูก็สนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ส่วนสรุตนั้นก็ถูกสองสาวแย่งกันอย่างออกหน้าออกตา คนอย่างอินชมพูใครๆก็รู้ดีว่าเจ้าที่ถี่ขนาดไหน ไม่มีวันจะลดตัวลงไป แย่งผู้ชายกับใครแน่ เร็วๆสิพี่นิด หญิงสาวคว้าข้อมือเขาออกไปอย่างร่าเริงเหมือนอินชมพูคนเก่าจนเขาค่อยคลายใจความรู้สึกเมื่อครั้งเก่าเต็มตื้นขึ้นมาในใจ ได้เลยพี่ต่อให้สิบเมตรยังได้ ดูถูกจังคนอย่างอินชมพูไม่เคยยอมแพ้ใครอยู่แล้ว หญิงสาวว่าพร้อมกับออกตัวนำไปก่อน นันทนิตอมยิ้มก่อนจะว่ายน้ำตามออกไปแต่ในที่สุดอินชมพูก็เป็นฝ่ายชนะ บอกแล้วว่าคนอย่างอินชมพูไม่เคยแพ้ใครง่ายๆ แล้วพี่นิดจะให้อะไรกับอินเป็นรางวัล หญิงสาวว่าพร้อมกับแบมือหลาชายหนุ่มหัวเราะเบาๆจะเอาอะไรดีล่ะให้ขี่หลังไปจนถึงบ้านพักดีไหม ได้เลย อินชมพูหัวเราะแล้วกระโดดขึ้นหลังเขาแบบเด็กๆที่เคยทำจนชินแต่สำหรับนันทนิตนั้นถึงกับใจสั่นขาสั่นจนแทบจะแบกรับน้ำหนักของเธอไม่ไหวเลยทีเดียว เป็นอะไรไปอ่ะพี่นิดหน้าแดงเชียวหรือว่าอินตัวหนักจนแบกไม่ไหวอินจะได้ลง หญิงสาวกระซิบเบาๆที่ข้างหูทำเอานันทนิตต้องหลับตาลงยังพยายามควบคุมอารมณ์ฟุ้งซ่านของตัวเองด้วยการนับหนึ่งถึงสิบในใจก่อนจะเสตอบขึ้น ก็อินไม่ใช่เด็กตัวเล็กๆอย่างเมื่อก่อนนี่หนักตั้งห้าสิบกว่ากิโล เขาแกล้งบ่นก่อนจะแบกเธอกลับบ้านพักด้วยความเต็มใจอย่างที่สุด สรุตขบกรามแน่นอย่างหงุดหงิดใจเมื่อเขามองลงจากข้างบนตัวบ้านแล้วเห็นคนรักของตัวเองขี่หลังผู้ชายคนอื่นด้วยสีหน้าร่าเริงเขาพลุนพลันลงไปข้างล่างเพื่อจะต่อว่าแต่กลับถูกคว้าแขนเอาไว้ด้วยมือของวิสาขา จะไปไหนคะรุตทนเห็นภาพบาดตาไม่ได้หรือไง คุณคิดยังไงกับเด็กคนนั้นกันแน่ อินชมพูยังเด็กไม่สมควรจะถามอะไรอย่างนั้นนะวิ ถ้ายังเด็กจริงแล้วคุณจะแคร์อะไรล่ะคะถ้าเขาจะหยอกล้อกับผู้ชายด้วยการขี่หลัง คุณน่ะทำท่าห่วงก้างเด็กคนนั้นจนออกนอกหน้าแล้วรู้ไหม ถามตรงๆนะในฐานะที่เราเคยรักกัน ตอนนี้คุณหมดรักวิแล้วใช่ไหม หญิงสาวถามออกไปจนได้น้ำเสียงเริ่มสั่นทั้งที่ได้พยายามทำใจเอาไว้แล้ว คุณเป็นคนทิ้งผมไปเองนะวิทิ้งอย่างเลือดเย็น ลืมไปแล้วเหรอ เขาย้อนถามวิสาขากัดริมฝีปากแววตาเจ็บช้ำ ใช่ วิจำได้และไม่ลืมหรอกว่าวิเสียใจแค่ไหนที่ทำอย่างนั้นกับคุณ วิผิดเองที่ต้องการประชดคุณจนปล่อยให้ใจถลำลึกไปกับมาร์ค แต่คุณเองก็แอบนอกใจวิมาโดยตลอดเหมือนกันนั่นแหละ หญิงสาวระบายความอัดอั้นออกมาอย่างเจ็บใจเขาคิ้วขมวด ไม่เข้าใจความหมายที่เธอพูดเลยสักนิด คุณพูดอะไรของคุณผมเคยนอกใจคุณเมื่อไหร่คุณก็รู้ดีมาตลอดว่าผมไม่เคยมีใครนอกจากคุณ แน่ใจเหรอคะแล้วรูปเด็กผู้หญิงคนนั้นที่คุณห่วงนักหนาน่ะถึงขนาดเก็บเอาไว้ในห้องนอนแทนที่จะเป็นรูปวีละเป็นใคร หญิงสาวบอกอย่างน้อยใจข้างฝ่ายสรุตถึงกับพูดไม่ออก พูดไม่ออกเลยหรือไงคะรุตแล้วรูปเด็กผู้หญิงคนนั้นก็คือคนเดียวกับอินชมพูคุณรักเขามาโดยตลอดคนที่คุณรักคืออินชมพูไม่ใช่วิ วิเป็นได้แค่เงาของเขาเท่านั้นแหละแล้วอย่างนี้คุณยังโทษว่าวิเป็นฝ่ายทิ้งคุณอย่างนั้นเหรอ วิแค่ไม่อยากเป็นคนถูกทิ้งก่อน หญิงสาวว่าพร้อมกับร้องไห้ฟูมฟาย ชายหนุ่มถอนหายใจแล้วดึงตัวเธอเข้ามากอดปลอบเพื่อสงบสติอารมณ์ ผมขอโทษวิผมผิดเองใช่ผมรักเขาแล้วก็รักมากด้วย คุณเข้าใจใช่ไหม แค่นี้ละค่ะที่วิต้องการได้ยินวิอยากให้คุณยอมรับตรงๆสักทีวิยอมรับนะคะ ว่าตอนที่กลับจากอเมริกาวิตั้งใจจะกลับมาหาคุณ ขอโทษแล้วก็คุกเข่าอ้อนวอนขอให้เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่เพราะวิจะไม่สนใจอีกแล้วว่าในใจของคุณจะยังมีเงาบ้าบอนั่นอีกอยู่หรือเปล่า แต่เมื่อวีได้เจอคุณอีกครั้งวีก็รู้แล้วว่าหัวใจของคุณ ไม่มีพื้นที่พอให้วีได้ยืนอยู่ วิสาขาบอกพลางสะอื้นอย่างควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะหัวใจของเธอเวลานี้รักเขามากเหลือเกินจนไม่อยากจะปล่อยเขาไปให้เด็กกระโปโลอย่างอินชมพูที่เทียบกับเธอไม่ติดเลยสักนิด ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหรือหน้าตาแต่ทำไมเด็กคนนั้นถึงได้สามารถกุมหัวใจของผู้ชายได้หลายคนโดยเฉพาะผู้ชายอย่างสรุต ผมขอโทษนะวิ ไม่ค่ะวิไม่โทษคุณวิอยากเห็นคุณมีความสุขคุณอยากรู้ไหมล่ะคะว่าน้องอินน่ะเขารักคุณมากแค่ไหนแล้วยังจะทำให้เอื้อดาว เลิกเกาะกุญแจอีกด้วย วิรู้ว่าเด็กคนนั้นคิดยังไง วิสาขาหยุดร้องไห้ก่อนจะกระซิบบอกแผนการบางอย่างกับสรุตซึ่งเขาเองก็มีท่าทางลังเลเพราะไม่แน่ใจว่าแผนการนี้จะทำให้เขารู้ว่าอินชมพูรักเขามากแค่ไหนหรือมันจะทำให้เขากับเธอไม่เข้าใจกันหนักยิ่งกว่าเดิม แต่เมื่อเห็นภาพความสนิทสนมของอินชมพูกับนันทนิตเมื่อเช้านี้ทำให้เขาเองก็อยากประชดเธอขึ้นมาบ้างเหมือนกันและอาจจะทำให้เอื้อดาวตัดใจจากเขาไปได้ ดังนั้นเขากับวิสาขาจึงได้มีทีท่าสวีทหวานกันเป็นพิเศษจนแม้แต่บรรดาเพื่อนๆของสรุตยังอดแปลกใจกับท่าทางของทั้งสองคนขึ้นมาไม่ได้ เฮ้ย แกว่าเยวิกับไอ้รุธจะกลับมาคืนดีกันอีกไหมวะ อานิรุธเอ่ยถามขึ้นขณะยืนย่างบาร์บีคิวกับหมอเอ็มซึ่งฝ่ายนั้นก็ทำท่าครุ่นคิดตามประสานักวิชาการก่อนพยักหน้าหงึกงัก น่าจะวะเพราะดูเยวิเองก็ยังเป็นฐานที่มอดไม่สนิทพร้อมจะประทุออกมาได้ทุกเมื่อเหมือนกันแต่ไอ้รุธนี่ก็ไม่แน่ใจฉันคิดว่าตอนนี้มันน่าจะชอบน้องอินว่ะ แกคิดอย่างนั้นเหรอแต่ก็ไม่แน่นะ ตอนที่ไอ้รุธมันเลิกกับเยวีก็เห็นเมาหัวราน้ำเป็นเดือน มันคงจะรักเยวีมากอยู่เหมือนกันอันที่จริงถ้าเยวีคืนดีกับไอ้รุธมันก็ดีเหมือนกันนะ ดียังไงวะ เอาแกก็เห็นนี่ว่าไอ้วิทย์มันก็กำลังตามจีบน้องอินอยู่แทบจะตีกันตายอยู่แล้วกับไอ้รุจจนจะกลายเป็นคดีเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันอยู่แล้ว ถ้ามันดีกับยายวิทุกอย่างก็ลงตัว อันนี้รุจดีดนิ้วเปาะเออจริงว่ะฉันเองก็อึดอาจจะแย่ไม่รู้จะเข้าข้างใครดี ทั้งคู่คุยกันพลางมองสังเกตอาการของอินชมพูกับสรุตอยู่ห่างๆถึงกับกินอาหารไม่อร่อยเลยหรือไงคะพี่อิน เอื้อดาวเอ่ยถามยิ้มยิ้มเมื่อเห็นจานอาหารของอินชมพูยังไม่พร่องจากเดิมเลยสักนิด พี่ไม่หิว ไม่หิวหรือว่ากินไม่ลงกันแน่ พูดอะไรอย่างนั้นเอื้อเธอหิวก็กินเองสิทำไมจะต้องมาประชดประชันพี่ด้วย อินชมพูย้อนถามอย่างหงุดหงิดโดยเฉพาะเมื่อเห็นสรุตก้มหน้าลงไปกระซิบอะไรบางอย่างกับวิสาขาจนมองไกลๆเหมือนคนกำลังจะหอมแก้มกัน พี่วิเขาเล่าให้เอื้อฟังนะคะว่าพี่รุธกับเขารักกันมากแต่พี่วิมีความจำเป็นที่จะต้องแต่งงานกับคนอื่นแต่ตอนนี้เขาก็หย่ากันแล้วและพี่รุธก็ยังไม่ลืมเขา รู้ไหมคะว่าเมื่อวานนี้เอื้อเข้าไปในห้องนอนของพี่วิ ที่เขาเคยอยู่ด้วยกันกับพี่รุธทุกอย่างยังเหมือนเดิมแม้แต่ชุดชั้นในของพี่วิเขาก็ยังอุตส่าห์เก็บเอาไว้ให้ เอื้อดาวบอกขึ้นแววตายั่วเย้าทั้งที่หัวใจของเธอก็แค้นวิสาขาจนแทบจะกระอัก แล้ววันนี้เขายังมาทำท่าอีออกับวิสาขาต่อหน้าเธออีก คนที่จะต้องถูกกำจัดเป็นคนแรกเห็นทีจะเป็นวิสาขาแทนอินชมพูแล้ว อินชมพูเองเมื่อฟังแล้วก็หน้าร้อนเผาขึ้นมาแต่ยังพยายามกลบเกลื่อนทั้งที่ภายในใจร้อนรุ่มจนแทบจะระเบิด เอื้อดาวนี้ยังไงนะมาพูดเรื่องคนอื่นให้พี่ฟังอยู่ได้ อินชมพูลุกพรวดขึ้นเดินหนีออกไปอีกทางวรวิทย์เห็นอย่างนั้นก็รีบตามออกไป นันทนิตเองก็ไม่ยอมแพ้ลุกตามออกไปเช่นกัน ทำให้เอื้อดาวกำมือแน่นอย่างเจ็บใจ ใครๆก็รักแกแกเกิดมามีทุกอย่างเหนือฉัน แกมีพ่อแม่มีเงินทองมากมายในขณะที่ฉันเป็นแค่ผู้หญิงอ่อนแอที่ถูกแกรังแกมาโดยตลอดตั้งแต่เด็ก ฉันจะไม่มีวันลืมบาดแผลที่แกทำให้ฉัน นางอินชมพูกำจัดนางวิสาขาได้เมื่อไหร่แกจะเป็นรายต่อไป ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ